สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าค่ะวันนี้เราพบกันในเช้าวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2559 กับเราสี่สาวรายงานตัวค่ะอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
คุณธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะคะจุฬานี่ไม่มีบรรยากาศแบบนี้นานแล้วไหม
อืม
ส่วนมากเราจะเห็นบทธรรมศาสตร์เนี่ย
ธรรมศาสตร์
มากกว่านะคะเมื่อวานนี้ล้นเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะมันมีคนช่วย
ค่ะ
PR
อืม
นะคะ แล้วก็โจชัวหว่องนะคะก็ได้มีการวิดีโอคอลนะคะ
หรือส
กาย
สกายเข้ามานะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ขอ
กาย
อ๋อ
3เรื่อง
ค่ะ
อย่าพูดถึงเรื่องอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดกันนะคะแต่ปมประเด็นเนี่ย
อืม
แหมไอสิ่งที่ขอถ้าตัวเองไม่ทำเนี่ยนะคะไม่มีใครรู้หรอกนะคะส่วนประเด็นเรื่องของการบินไทยนี่โอ้โหเขามีความ
อืม
เอากระเป๋าซ้ายไปใส่กระเป๋าขวาแล้วก็ทำแบบนี้กับทุกรัฐบาลถ้ามันเป็นแพทเทิร์นอยู่แล้วทำไมต้องขอเวลา2
ค่ะ อืม
เดือนนะคะในการที่จะคิดค่าใช้จ่ายคิดอะ
โอ้โ
วางบิน
ไรกันนานขนาดนั้นน่ะ
ห
อืม
2 เดือน
2 เดือนแล้วต้องติดต่อกับฮาวายแล้วฉันก็งงว่าทำไมต้องรอฮาวาย
ค่ะ
แล้วฉันก็งงว่า
มันเรื่องบนเครื่องไม่ใช่เหรอคะ
รอเรื่อง land หรือเปล่าเวลา land
เออบอกรอฮาวายสรุปตัวเลข
น่าจะเป็นข้อตกลงกันระหว่างสายการบินของแต่ละประเทศละมั้ง
ไม่ได้จ่ายตังค์ไปแล้วไหมฮะบินก่อนจ่ายทีหลังเหรอใช้ก่อนเหมือนไมค์ทองคำอย่างเงี้ยเหรอสรุปเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ดีเนาะ สหรัฐใจดีอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่า
บินก่อนกินก่อนแล้วค่อยจ่าย
แต่ฟ้องแล้วนะคะ ฟ้องเพจ
ฟ้อง
คนที่เอา
หยุด
เพจ
รายชื่อมาเปิดเผย
ดัดจริต
แสดงว่ารายชื่อจริง
อืม อืม
รายชื่อของลูกค้า
อ้าว อ๋
ก็
อ
มีฝั่งของภาครัฐก็ออกมาที่มีปรากฏชื่อชุดรัศมีก็จริง จะไปทำงาน
อืม
ค่ะ
รายการเดินหน้าประเทศไทย
แต่โดนเบรกซะก่อน เพราะว่าไม่มีคนมาแทนในข่าวเช้าก็เลยไม่ได้ไป
แต่เรื่อง นี้ดร.ปณิธานออกมาบอกนะว่าสหรัฐนี่งงเลยว่าเอ้าทริปฮาวายนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในประเทศไทย
แล้วกลาโหมบอกคุ้มนะที่จ่ายไปอ่ะทำให้สหรัฐเข้าใจไทยได้เยอะเลยเหรอ เขาเข้าใจไทยได้เยอะเหรอฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะประเด็นอะไรนำสู่การพาดหัวใหญ่พาดหัวรองเรามาดูกันที่มติชนกันก่อนเลยค่ะมติชนประเด็นพาดหัวใหญ่ว่าด้วยเรื่องของโชว์สกายนะคะของโจชัวนะคะโจชัวโชว์สกายปลุกคนรุ่นใหม่ร่วมกำหนดการเมืองข้ามประเทศนะคะฮ่องกงแล้วก็ไปที่จุฬาเงื่อนไขตำรวจเนี่ยงดแต่3ปมนะคะส่วนทางด้านของอาจารย์ธงชัยวณิชกุลก็เปิดข้อมูล 6 ตุลาคมนะคะคนนี้ฟังล้นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะปรบมือยาวนะคะภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมด้านล่างมุมซ้ายสุดเลยนะคะนายโจชัวหว่องนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวฮ่องกงสดจากฮ่องกงปาฐกถาการเมืองคนรุ่นใหม่ในงาน 40 ปี 6 ตุลาคนรุ่นใหม่มองอนาคตที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีภาพค่ะรำลึก 6 ตุลานะคะตรงกลางเลยค่ะที่นักศึกษาแล้วก็ประชาชนร่วมวางดอกไม้รำลึก 40 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 จัดโดยคณะกรรมการ 40 ปี 6 ตุลา 19 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กรุงเทพนั่นเองนะคะส่วนประเด็นพาดหัวรองว่าด้วยป้อมฮาวายหรือว่าป้อมทัวร์นะคะ จี้แจงบินฮาวายวันถูกป่วนบิ๊กตู่ไม่สบายใจชี้การเมืองแทรกนะคะปปช.ตั้งชุดสอบ ปมลูกแล้วก็เมียของบิ๊กติ๊กนะคะมีภาพประกอบด้านบนสุดเลยค่ะที่พลโทสรรเสริญนะคะแล้วก็ดีๆการบินไทยแล้วก็โฆษกกระทรวงกลาโหมที่ได้มีการแจงกรณีบินฮาวายของบิ๊กป้อมนะคะมีประเด็นเรื่องของคลองถมค่ะขออภัยค่ะคุณผู้ชมถมคลองขายไร่ละ10 ล้านนะคะมทบ15แฉ6ไร่ในหัวหินปูดที่นันทิดาจุดชมวิวนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบก็ได้มีการสั่งสอบแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มี กรอบเล็กค่ะ ข้างๆกับพาดหัวนี้เลยนะคะแฉน้ำปลาต่ำกว่ามาตรฐานอื้อนะคะผสมทั้งผงชูรสแล้วก็ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะคะเขาไปสุ่มตรวจ 422 ยี่ห้อไม่ได้มาตรฐาน 410 ยี่ห้อมีเพียง
จากเท่าไหร่นะคะ
422
ไม่ได้มาตรฐาน 410
410 ใส่ผงชูรสใส่สีใส่สารกันเสียคุณผู้ชมซื้อของเหล่านี้ดูให้ดีด้วยนะคะสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก่อมะเร็งได้เหมือนกันนะคะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจของมติชนค่ะ
โอ้โห สำหรับไทยรัฐเช้านี้นะคะประเด็นพาดหัวตัวไม้เป็นเรื่องของการเมืองค่ะเผยกวนการเมืองไก่อูจวกใช้ปมชั้นชั่วแก่ก็ชั่วเนี่ยนะคะยันไปฮาวายยึดกติกาเดียวทุกรัฐบาลบิ๊กป้อมเก็บตัวบินไทยเอาผิดคนแฉแล้วก็มีเรื่องของงาน 6 ตุลาโจชัวหว่องสกายให้แรงใจนะคะมีภาพประกอบสดจากฮ่องกงนายโจชัวหว่องค่ะนักเคลื่อนไหวคนสำคัญของฮ่องกงก็สกายสดนะคะจากฮ่องกงร่วมรำลึก 40 ปี 6 ตุลานะคะประเด็นรองค่ะนางเอกวุ้นเส้นรักล่มส่อแววเตียงหักแยกทางชาคริตแย้มนามนะคะก็มีภาพประกอบลือแยกทางกันให้ได้เห็นกันเนี่ยนะคะอีกเรื่องนึงค่ะล่าโจร ขออภัยล่าโรคจิตนะคะไล่ฆ่าต่อเนื่องโหด3ศพพบเชือดคออีกรายเป็นคนเก็บของเก่าซ้ำรอย2เหยื่อแรกนะคะมีภาพประกอบด้วยเหยื่อโหดสภาพศพนายเสถียรสอนชัยถูกมัดมือไพล่หลังใช้มีดเชือดคอนอนจมเลือดใต้ทางขึ้นดอนเมืองโทเวนะคะ อีกเรื่องหนึ่งฝนหนักสะสม 14 จังหวัดอ่วมค่ะเร่งช่วยเหลือยันพายุแอรียังไม่กระทบนะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของน้องชายธวัชชัยนะคะยังคาใจตับแตกไม่เชื่อพี่ผูกคอตายเหรียญทองก็ห่วงผลการชันสูตรหรือว่าการสืบสวนสอบสวนด้วยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของ3ผู้บริหารบริษัททัวร์พันศูนย์เหรียญค่ะโร่มอบตัวตำรวจปฏิเสธทุกข้อหานะคะมีภาพประกอบอ้างยี่ศูนย์เหรียญค่ะตำรวจคุมตัวนายธงชัยโรจน์รุ่งรังสีกรรมการผู้จัดการบริษัท OA Transport จำกัดขวามือนะคะพร้อมกับนางสาวทานทิพย์โรจน์รุ่งรังสีบุตรสาวกรรมการบริหารบริษัท Royal James แล้วก็นายวินิจจันมณีภาพเล็กอันนั้นกรรมการบริหาร ฝูอันทราเวลจำกัดเครือข่ายทัวร์ศูนย์เหรียญส่งศาลอาญาหลังเข้ารับทราบข้อหาที่สน.พญาไทอีกเรื่องหนึ่งค่ะบุกทลายโกดังบีบีกันดัดแปลงเป็นปืนจริงนะคะแต่ว่าภาพที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นเรื่องของกาแฟปลอมค่ะ ตำรวจปอส.บุกทลายโกดังให้เช่าในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะระมัดระวังด้วยของมติชนนี่เป็นน้ำปลาที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ422 พบถึง 410 กินได้จริงๆแค่ประมาณ 12 เท่านั้นเอง และเนี่ยก็เป็นกาแฟนะคะยี่ห้อมียี่ห้อด้วยนะเนสกาแฟทำปลอมขึ้นมาแบบ 3 in 1 นี่นะคะระมัดระวังด้วย
อย่างนี้ฟ้องร้องได้
คุณเจนนี่ต้องออกแล้วนะน่ะ
<laughs> นี่คือภาพรวมไทยรัฐค่ะ
ข่าวสดในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวหลักนี่ก็เป็นประเด็นเดียวกันกับพาดหัวรองของไทยรัฐประเด็นอาชญากรรมนะคะที่สามารถล่าฆาตกรต่อเนื่องนะคะพบเป็นศพที่3ที่เอามัดมือเนี่ยไปไพ่หลังแล้วก็ปาดคอจนเสียชีวิตเลยนะคะมีภาพประกอบด้วยคือตายเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็น คนทำอาชีพเก็บของเก่าขายเนี่ยทุกรายเลยนะคะเหยื่ออาชีพเก็บของเก่าทุกรายแฉมือยังวนเวียนอยู่ย่านรังสิตเฉลิมเกียรติลงลุยคลี่คดีเองเลยนะคะประเด็นรองก็เกี่ยวกับในเรื่องของเช่าเหมาลำนี่แหละค่ะบิ๊กตู่ท้าสอบเหมาลำบินรัสเซียนะคะทีจีก็แจ้งฟันเพจดังเปิดชื่อทริปป้อมอสสชี้แจงกันพันละวันเลยค่ะกรณีสั่งย้ายคุณปรเมศนะคะยืนยันไม่มีใบสั่งแต่อย่างใดนะมาว่ากันกรณีโจชัวหว่องนะคะที่สกายสดก็มีเหมือนกันจากฮ่องกงมาถึงประเทศไทยมีภาพประกอบด้วยนะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะหลังจากที่ถูกทางการไทยนั้นสั่งห้ามเข้าประเทศแล้วก็ส่งตัวกลับไปยังฮ่องกงประเด็นถัดมาอยู่ด้านล่างขวามือสุดเลยนะคะก็ ตำรวจนครบาลเนี่ยค่ะเร่งล่าตัวคนร้ายเป็นแก๊งแขกขาวนะคะเหตุเกิดเนี่ยที่ห้างสยามสแควร์ระมัดระวังกันด้วยก็คือไปทุบกระจกรถเนี่ยค่ะจู่ๆก็ฉกเงินไปเลยนะคะ3แขกขาวทุบเบนซ์ฉกเงินลานจอดห้างดังวงจรปิดสามารถเห็นภาพได้ชัดเลยนะคะส่วนที่ไม่มีพาดหัวนะคะแต่ว่ามีการเล่นภาพอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างสุดเลยนะคะชนจนไฟลุก เป็นอุบัติเหตุรถเก๋ง BM Z4 ค่ะ เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนเพชรเกษมหน้าห้างโลตัสที่จังหวัดนครปฐมนะคะไฟลุกท่วมเสียหายทั้งคันเลย ขณะที่คนขับก็ตกใจวิ่งหลบหนีออกจากมาที่เกิดเหตุได้ทันนะคะ นี่เป็นภาพรวมของข่าวสดค่ะ
หน้าหนึ่งเดลินิวกันบ้างนะคะพาดหัวตัวไม้ค่ะแล้วก็มีภาพประกอบเป็นภาพใหญ่เลยนะคะสำหรับเดลินิวเช้านี้นะคะ เดลินิวนะคะสะพัดวุ้นเส้นชาคริตเตียงหักเนี่ยนะคะแล้วก็มีภาพใหญ่ต่อเนื่องเลยนะคะประเด็นรองค่ะขอไปที่ด้านบนละกันนะคะโผล่อีกศพที่3ตำรวจเต้นล่าฆาตกรต่อเนื่องนั่นเองนะคะก็จากที่ไปเจอชายเร่ร่อนแล้วก็มีภาพประกอบเนี่ยนะคะถูกฆ่านะคะอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็มัดมือเนี่ยนะคะก็จะตามหาคนที่ทำมาละค่ะเพราะว่านี่เป็นรายที่3แล้ว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะ ในส่วนของทริปทัวร์ฮาวายด้านล่างค่ะการบินไทยยันของเก๊ นะคะ แจ้งจับซ้ำมั่วรายชื่อนั่นเองนะคะก็มีด้วยแล้วก็ เสไก่อูมาพูดหลายอย่างเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันนอกเหนือจากนั้นค่ะชวดประกัน3ผู้บริหารนอนคุกพันพัวทัวร์ศูนย์เหรียญนั่นเองแล้วก็มีภาพประกอบอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ในส่วนของการจับ ขบวนการดัดแปลงปืนบีบีกันขายเนี่ยนะคะวันนี้ก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับหน้าหนึ่งเดลินิวด้วยนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะขึ้นไปทางด้านมุมขวาด้านขวานะคะของกรอบล่างนี่แหละ แก้กฎหมายเมาขับครอบครัวซวย ร่วมรับผิด นี่เป็นแนวความคิดของบิ๊กตู่นะคะอยากจะแก้กฎหมายให้ดึงครอบครัวเนี่ยมาร่วมรับผิดชอบกับกรณีเมาแล้วขับด้วย
เหมือนเด็กแว้นไง เจ็ดชั่วโคตรอะไรอย่างเงี้ย
นะคะแต่บางอย่างก็ไม่รู้หลานไปทำอะไรลุง
อันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่รู้ไม่เกี่ยวพ่อยังไม่รู้เลยนะอันนี้ก็แปลกดีนะคะประเทศไทยมีชงเยียวยาจ่ายน้ำท่วมเกษตรกรไม่เกิน30ไร่ด้วยนะคะก็บิ๊กฉัตรออกมาเปิดเผยถึงคำสั่งเรื่องนี้ส่วนด้านบนก็อึ้งสารเคมีปนเปื้อนอื้อผักผลไม้ขายในห้างนี่นะคะอย่าคิดว่าอยู่บนห้างแล้วจะไม่ล้างและกินได้นะจ๊ะนะคะอยู่ข้างบนไม่เป็นไร ข้ามไปเลยจบแล้วค่ะนี่คือหน้าหนึ่งเดลินิวส์ค่ะ
มาดูกันต่อที่ความชัดลึกค่ะ ประเด็นพาดหัวใหญ่ว่าด้วยเรื่องของอาชญากรรมนะคะที่มี สองบุคคลถูกฆ่าแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะคะก็มีความคืบหน้าไปเจออีกหนึ่งศพค่ะเหยื่อเป็นสามีพยานปากเอกคดีฆ่า2รายแรกนะคะมัดมือเชือดศพที่3ฆ่าปิดปากค่ะตำรวจเชื่อว่าเป็นคนเดียวกันนะคะส่วนชาวปทุมเนี่ยก็ผวาหนักเลยนะคะกลัวว่ามันจะไปเกิดเหตุในพื้นที่นะคะมีภาพที่เจ้าหน้าที่นะคะได้ตรวจเหตุคนเก็บของเก่าถูกฆ่าปาดคอแล้วก็จับมือไพร่หลังใต้สะพานยกระดับดอนเมืองโทเวนะคะที่ปทุมธานีนับเป็นรายที่3แล้วในท้องที่เดียวกันนะคะ ส่วนประเด็นพาดหัวรองค่ะก็ว่าด้วยเรื่องของป้อมทัวร์หรือว่าป้อมฮาวายนะคะการบินไทยออกมาจี้นะคะว่าจะมีการแจ้งความจับเพจดังที่เปิดเผยรายชื่อคนขึ้นเครื่องบิน เป็นเท็จนะคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของน้ำท่วมค่ะถนนมิตรภาพจมเข้ากรุงเทพระส่ำนะคะรถติด10 ชั่วโมงค่ะ3 จังหวัดรับมือเขื่อนป่าสักพร่องน้ำนะคะนายกมีคำขวัญอะไรนะคะตอนแรกยก เรื่องของพุทธศาสนาขึ้นมาบอกว่าให้คนส่วนน้อยสละให้คนส่วนเยอะ แล้วก็มีเหมือนสโลแกนของประเทศไทย
คนจะรวย รวยอะไรบ้านโตเนี่ย
ใช้บ้านโตเลยสักอย่างรวยศีลธรรมใช้บ้าน
โดยศีลทานใช่บ้านโต
เออ
โต
แล้วก็แต่คนโกง
แต่คนโกงมีบ้านหลังโตอะไรสักอย่างเนี่ย
นั่นน่ะ
นั่นแหละนะคะอันนี้ก็เตรียมเลยนะคะที่ใครที่อยู่ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเขาจะมีการพร่องน้ำมีประเด็นเรื่องของหิ้วพม่าค้ามนุษย์เข้ากรุงสอบนะคะพันบึ้มพระพรหมเอราวัณนะคะจัดหาพาสปอร์ตปลอมให้ทีมป่วนนะคะก็ตม.แล้วก็ทหารเนี่ยค่ะบุกรวบ3พม่าเป็นชาย1หญิง2กลางเมืองแม่สอดค่ะหลังจากที่สืบพบว่าเป็นเครือข่ายค้ามนุษย์แล้วก็ไปเกี่ยวพันกับกลุ่มบึ้มราชประสงค์ด้วยนะคะโดยเปิดเผยว่าทำหน้าที่ในการจัดหาพาสปอร์ตปลอมคุม คนนะคะเข้ากรุง1คนนะคะสอบเพื่อที่จะนำสู่การขยายผลนั่นเองค่ะส่วนภาพที่ มหาวิทยาลัยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของการสกายของโจชัวหว่องก็มีด้วยนะคะแล้วก็กรณีเรื่องของการคืนทางเท้าค่ะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจได้นำแผงเหล็กมาผูกเพื่อที่จะกั้นไม่ให้ผู้ค้าหรือว่าหาบเล่แผงลอยมาวางขายบริเวณทางเท้าที่สยามสแควร์นะคะโดยไม่ได้เกิดเหตุปะทะใดๆหลังจากที่กทม.ได้เข้ามาจัดระเบียบทางเท้าให้แก่ประชาชนแล้วก็ด้านล่างขวาสุดเลยเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ดับไฟที่ลุกไหม้โกดังปุ๋ยตรงพาณิชย์นะคะที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเกิดเหตุตั้งแต่ 8 โมงนะคะแล้วก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะแล้วก็เกิดเหตุปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือคมชัดลึกค่ะ
โพสต์ทูเดย์เช้านี้นะคะ ประเด็นใหญ่เป็นเรื่องของการกล่อมฝรั่งเศสลงทุนค่ะ สมคิดชู EEC จงใจ 23 บริษัท Airbus Michelin พบบิ๊กตู่ 13 ตุลาคมนี้นะคะ ก็ทางคุณสมคิดค่ะ ก็ออกมากล่อมฝรั่งเศสลงทุนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือว่า EEC นั่นเอง 23 บริษัทใหญ่ค่ะ Airbus Michelin ธนาคาร BNP ก็สนใจนะคะ แล้วก็เล็งที่จะเข้าพบกับบิ๊กตู่ 13 ตุลาคมนี้ ประเด็นรองค่ะ ชงธปท.ช่วยลูกค้ากู้บ้าน โดยสมาคมอสังหานะคะ เตรียมยื่นหนังสือถึงธนาคารแห่งประเทศไทย ขอให้ลูกค้าที่เคลียร์หนี้แล้ว ติดเครดิตบูโรแค่ 1 ปีเนี่ยกู้ซื้อบ้านได้ อีกเรื่องนึงค่ะ รีดภาษีที่ดินแนวรถไฟฟ้านะคะ คลังสั่งให้ทางสสค.ค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เร่งศึกษารีดภาษีโครงการตามแนวรถไฟฟ้าเพิ่มนะคะ ส่วนกราฟิกค่ะ เป็นตลาดอสังหาในโค้งสุดท้ายนะคะ ปัจจัยบวกปัจจัยลบ แล้วก็มีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะ 2559 นี่คือ Post Today ค่ะ
ผู้จัดการรายวันนะคะพาดหัวโตไม้กรณีของคุณชลรัศมีนั้นยังไม่จบนะยังคงต่อเนื่องกันอยู่ชลรัศมีติดงานอดทัวร์ฮาวายโองบโปร่งใส ก็นั่งกันเรียงหน้ากระดานเลยนะคะเมื่อวานนี้รัฐบาลกลาโหมบินไทยก้นร้อนเลยนะคะแล้วก็ผู้จัดการรายวันเนี่ยใช้คำว่าเรื่องใหญ่ค่ะก็ออกมาชี้แจงกันพันละวันเลยนะคะเดี๋ยวมาว่ากันว่าเอ๊ะทำไมคุณชลรัศมีถึงไม่ได้ไปไม่ได้บินไปที่ฮาวายประเด็นรองท่าทีของคุณทักษิณที่อเมริกาแม้วฟุ้งจันลงศาสนาเหน็บทหารวัวพันหลักนะคะแล้วก็มีงาน 40 ปี 6 ตุลาคึกคักด้วยมีภาพประกอบด้วยนะคะภาพ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะกับงานรำลึกครบรอบ 40 ปีนะคะ 6 ตุลา 2519 นะคะแล้วก็เป็นประเด็นเดียวกันกับมติชนนะคะสำหรับน้ำปลา 40 ขออภัย 410 ยี่ห้อที่ตกมาตรฐานแหล่งผลิตกรุงเทพมหานครนั้นแย่ที่สุดนะคะ ด้านล่างลงมาเลยนะคะมีภาพประกอบด้วยใช้คำว่าอายไหมนะคะเป็นกรมการตำรวจเมืองฮาวาซองประเทศเกาหลีใต้ที่มีการติดป้ายข้อความเป็นภาษาไทยนะคะบริเวณตลาดแห่งหนึ่งระบุว่า ให้คนไทยที่อยู่ในประเทศของเขาที่ไม่มีวีซ่าเนี่ยให้เข้ามามอบตัวกับทางการตามโครงการเดินทางออกนอกประเทศโดยความสมัครใจนะคะสำหรับคนต่างด้าวที่พำนักอยู่ในประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายซึ่งจะมีการขยายเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมในปีนี้ ความคืบหน้าคดีของพระธรรมชโยมีเหมือนกันนะคะที่อัยการก็เลื่อนสั่งคดีธรรมชโยหนที่ 4 แล้วค่ะก็บอกว่าผลสอบนั้นยังไม่ครบก็นัดไปอีกที1 7 พฤศจิกายนในเดือนหน้านะคะ ด้านล่างลงมาเกี่ยวกับสภาพน้ำท่วมนะคะอ่วมกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ที่จังหวัดนครราชสีมาปากน้ำโพและโคราชนี่อ่วมเลยค่ะน้ำป่าทะลักท่วมถนนมิตรภาพเป็นอัมพาตแล้วนะคะแล้วก็ภาพที่ได้เห็นอันนี้เป็นภาพที่ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 91 ถึง 98 ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีน้ำป่าไหลท่วมเข้ามาด้วยนะคะในตอนนี้น้ำท่วมสูงถึง 30 ถึง 40 เซนติเมตรบางจุดเขารายงานกันมานะคะว่าท่วมสูงเนี่ย1 เมตรกันเลยทีเดียว ขวามือด้านล่างนะคะศรีวราตั้งชุดคุยประวัติแก๊งค้ากามในสหรัฐนะคะกรณีที่ทางการสหรัฐจับคนไทยร่วมกับชาวอเมริกันค้ามนุษย์นี่เป็นภาพรวมของผู้จัดการรายวันค่ะ
หน้าหนึ่งแนวหน้ากันบ้างนะคะพาดหัวตัวไม้เช้าวันนี้ค่ะซัดแผนชั่ว การเมืองหวังแก้แค้นป้ายสีทริปบิ๊กป้อมนั่นเองนะคะต่อเลยนะคะข้างบนค่ะสหรัฐทลายแก๊งค้ากามจับ 12 คนไทยลวงสาวขายตัวข้ามชาตินั่นเองเนี่ยนะคะบางคนก็ เอาเรื่องนี้มาพยายามขยายผลว่าแหมอเมริกามาติงไทยนะมีปัญหาเรื่องค้ามนุษย์ไหมอเมริกาก็มีนะคะมันก็มีทุกประเทศแหละค่ะแต่มันอยู่ที่การดำเนินการของภาครัฐอันนี้คนที่ทำเนี่ยนะคะมันก็เป็นแก๊งพวกโจรที่มันทำนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะด้านล่างนะคะก็เรื่องของน้ำท่วมนั่นเองสูง1 เมตรนะคะถนนมิตรภาพจมมิดเลยทีเดียวก็มีภาพประกอบเกี่ยวกับน้ำท่วมอยู่ด้านบนด้วยนอกเหนือจากนั้นค่ะ เรื่องของล็อกพม่าที่ไป เอี่ยวบึ้มราชประสงค์เพิ่มนะคะเหมือนอย่างที่รายงานไปนะคะคุณอดุลโนไทยเมื่อสักครู่แนวหน้าก็มีเหมือนกันนะคะบอกทหารล้อมระทึกเลยนี่นะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันนะคะมีเวลานอกเหนือจากนั้นการล่าฆาตกรต่อเนื่องนะคะฆ่าคนเร่ร่อนนี่ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของที่ดินพังงากรณีตับแตกก็ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่บอกน้องที่ดินพังงาไล่บี้ยุติธรรมแจงให้ชัดผลตับแตกเพราะฟังการแจงไงฟังไปฟังมาไงก็งงๆอยู่ดีสรุปว่าเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่เนี่ยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะเลื่อนสั่งฟ้องครั้งที่4คดีธรรมชโยฟอกเงินเหตุผลสอบไม่ครบนะคะส่วนภาพประกอบด้านล่างก็เป็นคุณอุดมเดชรัตนเสถียรนั่นเองชี้แจงข้อกล่าวหาในเรื่องของสลับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะนี่คือภาพรวมแนวหน้าค่ะ
อิสรภาพแห่งความคิดไทยโพสต์วันนี้แตกต่างจากทุกฉบับเลยนะคะก้าวไม่ผ่านทักษิณจริงๆค่ะหยิบประเด็นที่คุณทักษิณไปเจอกับคนไทยใน LA เมื่อวานมาพาดหัวหน้าหนึ่งค่ะโดยบอกว่าเจ้าของบ้านกลัวผีนี่คือคำพูดของอดีตนายกทักษิณนะคะแม้โวเลือกตั้งเสื้อแดงสกายอีก นะคะ แล้วก็ซัดคสช.วัวพันหลักนะคะมีภาพประกอบด้วยนะคะมีคุณสุนัยจุลพงศธรด้วยนะคะแล้วก็มีประเด็นพาดหัวรองว่าด้วยเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 นะคะ 40 ปี 6 ตุลาก้าวข้ามความขัดแย้งมีประเด็นเรื่องของบิ๊กโด่งที่นำทีมไปประจำปัตตานีนะคะก็คือครม.ส่วนหน้านั่นเองค่ะเรื่องของฮาวายนะคะทริปฮาวายก็มีด้วยที่การบินไทยบอก 2 เดือนจะรู้ราคาว่าเท่าไหร่นะคะประเด็นเรื่องของคุณปรเมศนะคะกับสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีนะคะปัดรับใบสั่งเด้งปรเมศอัยการสูงสุด กลางระเบียบปิดปากนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจก็มีที่บอกว่าส่งออกขยายตัวดัชนีผู้บริโภคดีเชื่อ GDP เนี่ยเข้าเป้าก็คือตั้งไว้ที่ 3.3 ถึง 3.5 นั่นเองนี่คือไทยโพสต์ค่ะ
สำหรับบ้านเมืองเช้านี้ค่ะ ประเด็นใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของอาชญากรรมนะคะผวาศพที่ 4 ล่าฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ก็มีภาพประกอบชื่อว่าอีกศพนะคะเช่นเดียวกัน ประเด็นรองค่ะผงะไอ้เข้4 เมตรโผล่คลองตาสายนะคะ น้ำป่าเขาใหญ่ท่วมสีคิ้ว 1 เมตรนะคะแม่วงก็ทะลักนะคะอำเภอลาดยาวจม วางกระสอบทรายป้องโรงพยาบาลนะคะก็นี่มีภาพประกอบนะคะมากับน้ำภาพบนเนี่ยจะเป็นภาพชาวบ้านตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราจับจระเข้ขนาดใหญ่ได้ยาวกว่า 3 เมตร จากป่าข้างคลองตาสายนะคะในขณะที่ภาพล่างเนี่ยเป็นสภาพน้ำท่วมถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะคะช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 93 ถึง 15 บ้านโนนทองตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ประเด็นรองค่ะ ปิดจ็อบคดีตับแตกตายนะคะ นี่คือบ้านเมืองค่ะ
พักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ เวทีเสวนาไม่ว่าจะเป็นที่ทั้งธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพักกันครู่เดียวค่ะ